สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ก็มาอีกแล้วครับ หนังแก้บนวัดสนวนในนะครับ นี่ก็เป็นจอที่ 100 นะครับ ของปีนี้นะครับ ปี 63 นะครับ เป็น หน้าที่ของ แสงทองครับผม แสงทองภาพยนตร์นะครับ หนังตำรวจนะครับ วันนี้มาในรูปแบบ โครงจอสูงๆหน่อยนะครับผมวันนี้ ตั้งโครงจอไป 4 ชั้นนะครับ กับทูปผีเสื้อนะครับเดิมครับผีเสื้อข้างละ3ดอกเอา3ใบนะครับ
อืมคือที่กัน อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้บานโมไปทางไงอะไรเนี่ย
ไปมาถ่ายปิ๊กนะครับเดี๋ยวจะไปธุระต่อไปมาถ่าย
มัน ยังไม่เสร็จ กำลังเตรียมแสงทองภาพยนตร์
<laughs>
วันเว้นวันนะจ๊ะ
วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เว้นนะครับ
วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็บิ๊กแชมป์
บิ๊กแชมป์
แล้วก็ชะ บิ๊กแชมป์เสร็จแล้วจะของฉายอีกแล้วก็เป็น
เว้นไปวันหนึ่ง
อะไรวะอรัญญา
ปริญญาหรือเปล่า
ปริญญาหรือเปล่า
ปริญญามั้งครับ
ครับครับ ปริญญาภาพยนตร์
นี่ครับกำลัง เช็คไฟอยู่ครับ ดัสบัมแล้ววะ
ไอ้ดนตรีไม่ลงบ้างนี่ดนตรี ตอนเล่นนะไม่ได้มาใส่
ลงนะครับลงอยู่ ลงยาวๆเลย ลงอยู่ ลงน่าจะ
แต่เราไม่ได้ เนาะไอ้ทำเป็นวิดีโอ
ครับ
คลิปถ้าทำเป็นคลิปเราจะเล่นต่อเนื่องเล่นเอาช่วงที่มัน โดนๆหน่อย
ครับ เอ้ผมทำคลิปน่าจะ เป็นชั่วโมงอยู่มั้งครับคลิปวันดนตรีวันนั้น
อ๋อ
ลงอยู่นะครับลงอยู่ในช่อง
ที่ยืนถ่ายตรงนี้ป่ะใช่ไหม ตรงนี้ไข่
ครับ แต่ผมจะสลับไปสลับมาอยู่
อ๋อ เราเอ๊ะทำไมเห็นไลฟ์สดให้เนาะ
<laughs> ลงอยู่ในช่องอยู่ครับผม
แล้วก็ไม่ได้เดินแต่มันมีคนโทรมาติดตามดนตรีว่าเอาแบบนี้นะแบบที่ลงในคลิปนะ ใน YouTube นะ
ครับ
ใน YouTube ตอนไหนวะ ไม่รู้อ๋อ
<laughs>
เนี่ยวันที่31แหละไปเขาดาวให้เขา
อ๋อ31
เอาที่ลงใน YouTube นะชุดนี้นะ ชุดไหนวะ
<laughs>
บอกได้ พอส่งวิธีไปใช่วิธีนี้ไหมใช่นี่แหละนี่แหละอ๋อ เนี่ยจะดู YouTube นี่
ครับ ลง ผมลงเยอะอยู่นะครับวันนั้นทำคลิปยาวอยู่เป็นน่าจะเป็นชั่วโมงอยู่
อย่างชานนท์เซิร์ฟอีสานมัน เป็นทางการตลาดของมันดีนะมันลงเองถ่ายเองไอเราถ่ายไม่เป็น
ครับ
กล้องก็ถ่ายไปเสียงแตกอีก <laughs>
แม่ค้ากล้วยทอดครับมาวางแล้วนะครับ แม่ค้าลูกชิ้น
จ้ายังโสดจ้า โอ้ยนักจ้ามาใช้แต่นังเก่าให้เลย แต่หนังเรื่องแรกจะเป็นหนังไอ้ หนังทำไมใช่ หนังเกี้ยน
วันนี้จะมาเก็บบรรยากาศแค่ช่วงนี้นะครับพอดีผ่านมา แล้วก็จะผ่านไปนะครับ <laughs> มีภารกิจที่จะต้องเดินทางต่อนะครับ ก็มาถ่ายช่วงติดตั้งให้ชมกันนะครับ ไฟกระแทกนะครับข้างละ4เส้นนะครับ เบส15 นิ้วนะครับผีเสื้อ15 นิ้วนะครับใบละ4ดอกนะครับ3ใบ แล้วก็กลาง15นะครับ กลาง15 4ใบนะครับ มีแหลมจรวดนะครับ แล้วก็มีฮอนอีก2ตัวนะครับต่อข้างนะครับผม ฝั่งทางนู้นก็เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันที่ว่าฮอนจะเป็นฮอนคนละอย่างกันนะครับคนละแบบ ฝั่งนู้นจะเป็นฮอนแบบกลมนะฮะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นฮอนอีกฮอนขาวนะครับฮอนเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ เราจะมาลงวันเว้นวันนะครับ วันนี้ คืนนี้นะครับ แสงทองนะครับคืนนี้วันที่20วันที่26นะครับ แสงทองภาพยนตร์นะครับ พรุ่งนี้เป็นคิวของ บิ๊กแชมป์ครับหน่วยนางจากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นหน่วย ที่101นะครับบิ๊กแชมป์จะเป็นหน่วยที่101นะครับวันนี้ แสงทองเป็นหน่วยที่100พอดีนะครับ แล้วก็ ถัดจากบิ๊กแชมป์นะครับก็มี หน่วยที่102ก็คือแสงทองนะครับแสงทองจะมาลงอีกคืนหนึ่งนะครับ แล้วจะมี103นะครับ103เป็น หน่วยหนังจากสุรินทร์อีกหน่วยหนึ่งนะครับที่ ยังไม่เคยมานะครับที่กำลังจะมานะครับ เป็นหน่วย น่าจะชื่อว่าหน่วยปริญญานะครับปริญญาภาพยนตร์ จากอำเภอศรีขอนะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ได้ยิน บุ๊กงานคร่าวๆมานะครับ ก็รอติดตามชมนะครับใกล้ปีใหม่แล้วก็ นะครับก็มีหน่วยหนังมาลงปิดท้ายน่าจะปิดท้ายนะที่ ปริญญานะแต่ก็ยังไม่แน่นะอันนี้คือบุ๊กงานล่าสุดที่ได้ยินมานะครับ ส่วนจะมีอีก หน่วยไหนที่จะมา อีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามนะครับรอฟังข่าวก่อนนะครับ ก็ติดตั้งจอไปเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นโครงจอเรียบร้อยแล้ว กำลังเช็คไฟแล้วก็ เดี๋ยวจะคงจะต่อ สายลำโพงนะครับสายเครื่องเสียง แต่ว่าผมคงไม่ได้อยู่นะครับวันนี้ไม่ได้อยู่ถ่ายตอน แสงสีเสียงค่ำคืนนะครับ เรามีภารกิจที่จะต้องเดินทางไปพุทธสงฆ์ต่อนะครับผม พรุ่งนี้ก็ยังไม่แน่ว่าจะได้มาถ่ายไหมนะฮะ ยังต้องรอลุ้นกันก่อน รอดูว่าภารกิจที่พุทธสงฆ์ เสร็จตอนไหนนะ ต่อสายลำโพงนะฮะ น่าเสียดายครับไม่ได้อยู่ ช่วง ฟังแสงสีเสียงดูแสงสีเสียงกันนะฮะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันที่ 28 น่าจะว่างได้ถ่ายแบบเต็มรูปแบบนะฮะเดี๋ยวรอชมกันนะครับ คิดว่าน่าจะนะครับผม ส่วนวันนี้ก็มาถ่ายได้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกการรับชมนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับผมที่ทำ คลิปมาก็เริ่มลงคลิปก็ประมาณสัก เราสัก6 เดือนได้นะครับ ก็ผลตอบรับก็น่าพอใจมากครับ ก็ขอบคุณมากมายครับผม แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวขอลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ